มาแล้วมาแล้วครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับวันนี้เดินทางมาถึงบ้านกกอกแล้วนะครับ โอ้
ลง
เนี่ยครับมายังบ้าน
หยอดน้ำกด
บ่าวนกนะครับบ่าวนกกกอกนะครับเพื่อมาเยี่ยมดูอาการ คุณพ่อบ่าวนกนะครับ เจ้าไปตะลือมานาย
ไปหยอดน้ำกด
เจ้าน้ำกรดบ่
ตั้งแต่เสา
ตั้งแต่เช้าไปนะ
เพิ่งเสร็จเลยมา
อ๋อ
กำลังจะกลับพอดีเดี๋ยวแม่
ว่ากำลังสิกลับพากันกลับแล้วก็เลย
กำลังจะกลับพอดี
ป้าจักต้นยางพารานะ
ไม่นาน
เพิ่งรู้ว่าพ่อเดินไม่ได้พี่เดียวเพิ่งบอก
เดี๋ยวเดิน ไปบอก
ฮะ
พี่เดียว
พันหนึ่ง
เพราะว่า
นี่คือบ่าวนกกกอกนะ
ไม่รู้ว่า
ผมเห็นในไลฟ์บ่าวนกนะครับก็เลย
ไข้ขึ้นแล้วก็เดินไม่ได้2 เดือนแล้วก็ไปหาหมออยู่สกลนคร
ชวนน้องมา เยี่ยมคุณพ่อ
แล้วก็
มาดูอาการเนาะ
พูดให้แม่ฟังหน่อยยาตัวนี้
อันนี้มันเป็นสมุนไพร
กินได้ไหม
คือถ้าถามว่ากินได้ไหมมันก็กินได้ค่ะแม่แต่ว่าถ้ากินเยอะมันจะไม่ดีต่อไอ
อย่าเพิ่งกินเนาะ อะไรอย่ากินเนาะ
มันจะไม่ดีต่อพวกนิ่วอะไรพวกเนี้ยพวก ค่ะกินได้แต่ว่าอย่ากินเยอะ มันจะอันตรายแต่สิ่งที่พ่อควรกินตอนนี้พ่อมีปัญหาเรื่องเข่าเนื่องจาก เข่าพ่อขาดคอลลาเจน สิ่งที่พ่อจะต้องกิน
อะไร
คอลลาเจน แคลเซียม น้ำมันมะพร้าว 100% สกัดเย็น พ่อก็กินแค่เนี้ย
เอามาจากไหน
ค่ะ
ที่พูดนะ
หนูจบเภสัชค่ะแม่ ค่ะ
เพราะว่า
<laughs> พอดีหนูเรียนเภสัชมา
2 เดือนนะเดินไม่ได้แม่ก็ว่าจะเดินได้ไหมไม่ได้แล้วก็ ไปที่หมอ ใจ เข้าไปถามหมอว่าหมอก็ว่าเดินไม่ได้ วันนั้นก็ไปนาแกเพราะว่า ไปว่าดีไหนแล้วก็ไปเนาะไปก็ไม่มี
แม่ คือแม่เข่าเราอะ การที่เราอายุมากขึ้นร่างกายของเราเมตาบอลิซึมคอลลาเจนมาก
นี่ก็ กำลังคุยนะครับน้องกำลังคุยกับ
พอเราอายุมากขึ้นมัน
คุณ แม่พี่นก
กับ รถมันต้องใช้น้ำมัน
อยู่ซุปเปอร์
มันเหมือนกับรถต้องใช้น้ำมันอ่ะพอรถมันขาดน้ำมันหล่อลื่น
แห่งกกอก
เอานี้เอานี้ขั้น
หนูนาเคยกินไหมกอย
มันก็เจ็บ กอย
ฝนปะ
เคย
อ๋อเล้งใส่ฝน
เอาไหมน่ะ กอยอย่านึ่งให้สุกนะ กอยนะ
โอ้ยหนูทำไม่เป็น
ไง
ก่อยให้กินหมูก่อย
ทำไมทำไม่เป็น
หนูทำไม่เป็นแม่
ก่อยให้กินอยู่
แต่เขาอยู่กรุงเทพเขาอยู่ไหนเขาก็ว่า
โอ้
แม่เดี๋ยวเอาอาการพ่อก่อนเดี๋ยวหนูจะส่งสิ่งที่
ไม่ อะไร
พ่อต้องกิน
อะไร
ให้พี่นก ให้พี่สาวพี่นกซื้อส่งมาให้ได้ไหม
น้อง
หรือไม่งั้นก็ซื้อจาก Shopee ก็ได้ สามอย่าง
สามอย่างดีไหม
ดีอยู่แล้ว เพราะว่าเข่าพ่อเป็นแค่เข่า เข่าของพ่อขาดคอลลาเจน
ดีบ่ดีมันก็ต้องลองยายมันถ้าไปกินยาพวกนี้มันก็
ไม่ได้กินพวกนี้ได้กินยานะ
อันตราย
หมออันจิตไทย
อืม
แต่นี้เขาส่งมาเนี่ยนี่มากินแค่นี้แหละแม่ก็ขอ1 เดือนเนาะเพราะว่า เราไปดุก็หามขึ้นหามลงเนาะก็ลำบาก
อืม
<laughs> นี่แหละนี่ที่หมอจัดแม่ก็ว่า
แม่เชื่อหนูพ่อกินแค่เนี้ยเชื่อหนูพ่อกินแค่เนี้ยอาทิตย์เดียวพ่อหาย
อืม
เชื่อหนูไหม
ยาไปเอาจากไหน
ก็เนี่ยจะให้พี่นกเนี่ย เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวหนูสั่งใน Shopee มา
กินได้
มันต้องสั่งใน Shopee
กลอยเคยกินไหม
ไม่กินเลย
ถ้าจะเบื่อไม่ต้องนี่หมอจิตไทยนี่ดีเนาะ
เคย
เดินไม่ได้
หนู
เดินไม่ได้ก็เดินได้
อันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายาอะไรเพราะเพื่อนไม่มี
ไม่หยังนี่
กอย
ฉลาก
กอย
คลินิก
กอยใจบ่
แม่ยานี้เพื่อนก็ไม่เขียนฉลากให้
เอ้
เพราะว่าเขาส่งมาจากนครสวรรค์
ย โอ้บ่าวนกมีของฝากด้วยนะครับนะ
ในนี้แม่ก็ไปหาคลินิกสกลนครเนาะ
เนี่ยกำลังดูยา
อืมคือร่างกายเราน่ะแม่พออายุมากขึ้นน่ะมันผลิตเองไม่ได้สิ่งที่จะต้องทานคืออาหารเสริมค่ะแม่
ที่หนูนาเว้าเนี่ยมันเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ตัวยามันไม่ได้มีอันตรายอย่างครับ
อันนี้ยาเนาะ
มันไม่อันตรายอะไรเลย
ยานี่ถ้ากินมากก็ไม่ดี
ค่ะ
กินน้อยก็ไม่ดี
ยาเนี่ย
ใช่
กินผิดเวลาก็ไม่ดี
เราใช้อาหารเสริมดีกว่าค่ะแม่
ครับ
อาหารเสริมคือมันเป็นลักษณะเหมือนวัวหายแล้วล้อมคอก
อืม
มันจะไอ้นี่ร่างกายเรา
แต่มันสิค่อยๆทดแทนขึ้นมา
ใช่ ดีกว่าที่มันไอ้นี่เรา
โอ้
อย่างแม่ก็กินได้น้ำมันอ่ะ
เห็นว่า
น้ำมันมะพร้าวแม่ก็กินได้เดี๋ยวหนูจะให้
อืม
ไม่กิน
พี่เดี่ยวเอามาให้
น้ำมันมะพร้าวไม่กินเขาไม่ให้แม่กินของมันเนาะ
ถ้านกติดธุระเดี๋ยวมื้ออื่นนะเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวผมสิขับรถขึ้นมาส่งเด้อ
น้ำมันมะพร้าวไม่
มาแล้วผมสิเอาไว้นะ
น้ำมันมะพร้าวน้องมีอยู่แล้วแต่ว่าไอ้แคลเซียมกับคอลลาเจนมันต้องสั่ง
หนู
เดี๋ยวหนู
อืม
ถามเนาะ
ส่งให้พี่นก
ครับ
หนูนาไม่ได้ไปดูไหมพรุ่งนี้
อะไรคะแม่
ไม่ได้ไปมุกไหม
ไม่ได้ไปจ้า อืมที่บ้านมีโอ้ที่บ้านมีอีกเยอะเลย นี่หนูก็ต้องรีบกลับแม่ไปทำกับข้าว
อ่า ทำกับข้าว
ใช่ไปทำกับข้าวให้
คนงานลกหญ้าอยู่
ไม่เคยกินเนาะ
ฮะ
เอาไปก็ได้เอาไปให้
ให้มันสุกนะ
เดี๋ยวแม่บ้านเขามีเพื่อนมีแม่บ้าน
เอาไปเลย
ไปให้ท่านทำ
รู้จักอยู่ ใช่
ค่ะ
ให้เขาทำหนูนาอย่าทำนะ
อร่อยอร่อย
เราทำเป็น
จ้ะ
ถ้าไม่คือ
หนูทำไม่เป็นหรอกแม่
อร่อย
อ่ะกับมะพร้าวแล้วก็นึ่งกอยแล้วก็น้ำตาลใส่กัน
หนูหน้า หนูหน้าทำมาเป็นดอกยังมัน
เคยกินไหม
คันคอ
เคยกิน
คนทำไม่
เอา
ครับ
เป็นกลัวมันคันคอ
ไปทำ
ครับ
หนูนาอย่าทำนะ
ไอ้ที่บ้านเขาทำให้กินกันนะ
บอยายแม่บ้านทำเป็นอยู่แล้ว
ไม่ไป
อืมเดี๋ยวให้แม่บ้านทำก็ได้ค่ะ
อืมอร่อยอร่อย
พี่นกอย่าลืมไปที่บ้านนะเดี๋ยวไปไอจัดการหลังบ้านที่หนูส่งให้นะทำหรือยังถ้ายังไม่ทำก็เอาไปให้หนูเดี๋ยวไอ้มันต้องทำในไอ
อะไร
เอามือถือมามันอาจจะอยู่มันทำในนั้นก็ได้หลังบ้านนะ
ย่างก่อนย่างก่อนย่างก่อน
ไลฟ์อยู่ใช่ไหมเออว่างก็โอเคไม่เป็นไร เพราะว่าคือมันจะต้องลิงก์เข้ากับไอ้ตัว มันผ่านแล้วใช่ไหมโอเค มันต้องลิงก์บัญชีเข้าไปอีก
อ๋อพลาดแล้วบอกสมพ่อคุยนำกับบอกคุยนำเนาะโอ้ยพูดแล้วพระเอก
ได้ลูกกินนะลูก
ไม่ต้องใส่นะใส่แต่มะพร้าวกับน้ำตาลเนาะ
ครับ
ก็
มะพร้าวกะ
เอาเสื้ออุ้
มีชื่อว่าอุบนะมันมีเสียบแม่ว่ามีเสียบ
แซ่บแซ่บ
โอ้ยยายสั้นแกทำเป็นอยู่แล้ว
เออไปให้เขาทำหนูนามาตั้งแต่เช้านี้
ไม่ค่ะแม่มาได้สักพัก
คุยเดียวแป๊บก็มาเลยยาย
นี่แหละ
นี่
พอพ่อบอกอาการนี่หนูรู้เลยว่าขาดคอลลาเจน
หึ
แต่ทางบ้านนี้เขาว่าเป็น
เอาที่เขา
เป็นเกา
เป็นเกา
ไม่ใช่
โอ้ยมันโมแมนดอก มันเกี่ยวกับน้ำมัน เขาเรียกว่าน้ำมันไขข้อหมด
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เกา
อืม
มันก็ตะเก้าก็มันเป็นมันเจ็บอยู่ไหน
บางทีพอเป็นปุ๊บชาวบ้านนะเนาะขอโทษนะคะ เพิ่นก็จะตีความไปทีเดียวความหมายหมดคือเป็นเกาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ของที่มีปีกก็หมอก็ไม่ให้กินเลย
ก็มันอันนี้
กฎค่ะแม่ มันมีกฎ
เป็นไก่เป็นหน่อไม้เป็น
แต่เนื้อก็เครื่องในไม่ต้องกินกินแต่เนื้อ
มันกินปลาได้ก็ดี ถ้าเราอายุเยอะมากกินปลากับผักสองอย่างนี่แหละ
ผักก็เขาก็ให้เลือกกินนะสีเขียว
ใช่ค่ะ ผักสีเขียว ทานได้ นูนตรวจสอบหมดหรือยังลูก
แต่
ไปไหน
ดูนาถ้าพูดแล้วก็หัวเนาะถ้าจะไปหาหมอก็ลูกชายก็อยู่ใส่โลก็ขึ้น แล้วก็หามขึ้นหามลง
แม่ลองที่หนูบอกสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ นี่ก็มาเยี่ยมเยียนอาการพ่อบ่าวนกนะครับ
เดี๋ยวหนู
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
แล้ว
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันที่อะไรจะ